สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราไปอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Moto Rider อะไรสักอย่างนะครับซึ่งวันนี้เราจะมาขี่รถแข่งกับคนอื่นกันนั่นเอง ซึ่งมันก็เป็น mod และแถมต้องใช้เน็ต มานะครับ เรามาลงสนามน็อกเอาท์นะครับ ต้องได้อันดับหนึ่งให้ได้นะครับ อย่าลงนอกสนามก็พอนะครับ นั้นนั้น ตูม นวดรถจะระเบิดซะละ รถแซงแล้วโอ้โหเมื่อกี้รถลอยได้ เกือบลงข้างทาง โอ้ไปก็โตแล้วครับ โอ้โหเกือบไม่ทันแล้วโอ้เกือบลงข้างทางจริงๆแล้ว เกือบรถแซง ไอตัวเร็วเมื่อกี้ เกือบตายเกือบตายฮ่าโดนเสีย เอียด ถึงแล้วถึงแล้ว ยังไม่ถึงอ่ะอ๋อต้องได้สามต้องได้สามรถเหินฟ้า นึกว่าจะตายซะแล้ว เอ๊ะ โอ้เอาใหม่นะครับเมื่อกี้ เฮ้ฮะ พิว โอ้แล้วได้รับสามแล้วเนี่ย ไม่เอานะครับเราต้องมาจัดการแข่งกับมันใหม่นะครับโอ้ my god ดูเหมือนเมื่อกี้เราใช้รถอะไรอยู่นะ ใช้คันนี้เราต้องปลดล็อกคันนี้นะเพราะเราเกือบได้คันสูงสุดแล้ว มา ถึงเวลามาคลาสสิกนะครับ ถึงเวลางั้น มาครับเตรียมตัวโจมตี แซงหมดเลย ว้าวแหกกฎฟิสิกส์ โอ้ ว้าวน้ำตกโอ้ my god น้ำตกก็เปล่าพระเจ้าเอ้ยพระเจ้าจอดรถเหินฟ้าว้าวนะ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 รถเหินฟ้าไหมว้าวนะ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  ทุย นี่ บอกว่าจะไม่มีรถเหินฟ้า เอารถเหินฟ้าก็เหินดิครับ แม่สู้ คือไง โพสต์ 10 เลยอ่ะ Oh my god 10 คนเราได้ที่หนึ่งอะครับ โอ้ my god โคตรตึง เฮ้ย นั่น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  อ้าว เฮ้ย เกือบตายแล้ว เกือบตายแล้ว อ้าว ดูแสง โอเค กลับมาได้ เน่ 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 รถบินได้ เฮ้ ตายแล้ว โอเค มาเริ่มกันใหม่ เดี๋ยวรอบนี้ฉันจะไม่ยอมแก เพราะตอนนี้ฉันอยู่อันดับ 4 แล้ว ตอนนี้ฉันจะรีบเข้าไปให้ได้เลย เย้ เสียงเลย อันดับ 1 มีอารมณ์เกิน เย้ อดทนฟ้า ตะลิ่งเต็มคลองอ่ะ แน่สวยเสร็จแล้วเลย เฮ้ย เหนื่อย